สวัสดีครับ Chai Netsuwan นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะนำเทคนิคการทำเชิงลูกไม้ให้เป็นระบายวงกลม หรือระบายครึ่งวงกลมนะครับ ซึ่งเชิงลูกไม้โดยปกติทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นทางตรงนะครับ แต่เราสามารถที่จะนำเชิงลูกไม้ทางตรงนะครับ มาทำระบายแบบวงกลมหรือครึ่งวงกลมได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอยากจะนำเชิงลูกไม้สวยๆนะครับ มาทำระบายที่ปลายแขน หรือระบายที่ชายเสื้อนะครับ แต่ด้วยความที่เชิงลูกไม้เป็นทางตรงเนี่ย มันก็เมื่อนำมาต่อมันก็จะไม่เกิดความพิ้วความระบายนะครับ แต่เราสามารถที่จะนำเชิงลูกไม้ทางตรงนั้นนะครับ มาทำเป็นระบายย้วยแบบวงกลมหรือครึ่งวงกลมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เทคนิคในการนำเชิงลูกไม้ทางตรง มาทำระบายแบบย้วยวงกลมหรือครึ่งวงกลมครับ การทำระบายปลายแขนวงกลมจากเชิงลูกไม้นะครับ เชิงลูกไม้ของเราโดยทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นทางตรงนะครับ นี้เราจะมาทำให้เป็นวงกลมนะครับ วิธีทำนะครับ ให้เราตัด เชิงลูกไม้ออกมานะครับ ความกว้างของเชิงลูกไม้เนี่ยให้เท่ากับ ระบายปลายแขนของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับ ระบายปลายปลายแขนของเรานะครับกว้างเท่าไหร่นะครับ เราก็ตัดลูกไม้ออกมา ให้กว้างมากกว่าช่วงระบายของเราสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ความยาวของ ลูกไม้นะครับ ให้เราเช็คจาก ริมด้านนอกนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ตัดลูกไม้ออกมายาวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เผื่อไปสักนิ้วหนึ่งถึงสองนิ้วนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เมื่อเราตัดออกมาได้แล้วนะครับ เราก็นำลูกไม้นะครับ มาวางตามแพทเทิร์นเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผมวางไว้แล้วประมาณครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางส่วนที่เหลือให้ดูนะครับ ลูกไม้ของเรานะครับ ก็จะเป็นทางตรง ให้เรานะครับ วางลูกไม้ตาม นำลูกไม้นะครับ ฝั่ง ฝั่งริมนะครับ มาวางตามแพทเทิร์นเลยนะครับ เราก็จะวางพอดีกับแพทเทิร์นนะครับ ริมนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมทำชิ้นรองในด้วยชิ้นรองในผมเนี่ย มันพอดีกับแพทเทิร์นแล้ว เดี๋ยวผมจะเผื่อลูกไม้ออกมานิดนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกไม้ของเราเนี่ยปิดชิ้นรองในนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ทำชิ้นรองในนะครับ ก็สามารถที่จะ จับพอดีริมแพทเทิร์นได้เลยนะครับ นะครับ เราก็วางลูกไม้นะครับ เราก็ดัดลูกไม้ไปนะครับ จากทางตรงนะครับ เราก็วางลูกไม้ดัดไป ตามแพทเทิร์นของเราเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นริม ลูกลูกไม้นะครับ เป็นริมระบายนะครับ จับดัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ กัดลูกไม้ให้ติดกับแพทเทิร์นเลยนะครับ เราจะจับช่วงริมนะครับให้พอดี แต่ช่วงข้างด้านในเนี่ยมันเหลือไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเซาะ ด้านในออกนะครับ กัดเข็มหมุดให้รอบเลยนะครับ เราก็ค่อยๆดัดลูกไม้ไปนะครับ พอดีชิ้นนี้ผมตัดผ้าออกไปแล้วที่แรกผมว่าจะทำแค่ สามส่วนสี่ของวงกลมนะครับ แต่ผมกลัวว่ามันตกระบายไม่ค่อยสวย ผมก็เลย ทำวงกลม เพราะลูกไม้ผมอะมันขาดไปนิดนึง ตรงนี้ผมเนาไว้ให้ดูนะครับว่า ลูกไม้ ชิ้นเดิมมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกเลยนะครับ ถ้าลูกไม้ปกติของเรานะครับ เราก็วางดัดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ลูกไม้ผมไม่พอนะครับ ผมก็ ส่วนนี้ผมตัดออกไปแล้ว จริงๆมันเป็นเชิงลูกไม้เดิมนะครับ ด้วยความที่ทีแรกเนี่ยจะทำแค่ เศษสามส่วนสี่ของวงกลมนะครับ อันนี้ส่วนนี้ผมก็จะนำลูกไม้มา ต่อให้พอดีนะครับ เป็นแนวเดิมนะครับตรงนี้ นะครับเราก็วางลูกไม้ดัดไปจน ชนกันเลยนะครับ ส่วนเนี้ยลูกไม้ผมไม่พอนะครับ ผมจะเซาะลูกไม้จากตัวเสื้อนะครับมาวาง เราก็หาลายที่มันใกล้เคียงกับเชิงนะครับ แต่ถ้าลูกไม้เราพอเราก็วางออกมาได้ชนเลยนะครับ นะครับ อันนี้ผมเสริมลูกไม้นะครับ ถ้าลูกไม้ใครน้อยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ผมเสริมช่วงนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ ช่วงท้องแขนนะครับ มันจะไม่รู้สึกนะครับว่า มันไม่ใช่เชิงลูกไม้ เพราะช่วงนี้มันไม่เยอะนะครับ เมื่อเมื่อเราวางช่วงริมเสร็จแล้วนะครับ ลูกไม้ด้านในนะครับ มันจะเหลือนะครับ เราก็จะเซาะ เซาะออกนะครับ การเซาะนะครับ ให้เราจับลูกไม้นะครับ แต่ละดอก ลูกไม้มันจะเป็นดอกนะครับ แต่ละดอกนะครับ วางให้เรียบนะครับ นะครับ จับช่วงเชิงนะครับ ให้เรียบนะครับ ช่วงนี้ มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเซาะออกนะครับ ให้เราพยายามจับ ช่วงดอกนะครับ ให้เรียบนะครับ ช่วงดอกให้เรียบ ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะเซาะออกนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอดีลูกไม้ของผมเนี่ยเชิงมัน ปกติเชิงลูกไม้ช่อขึ้นไปเนี่ย ช่องไฟมันจะเท่ากันนะครับ พอดีเชิงลูกไม้ของผมตัวเนี้ย ช่องไฟมันไม่เท่ากัน ช่วงนี้จะฟ้างนะครับ ช่วงนี้จะแคบ ปกติเชิงลูกไม้ช่องไฟจะ ประมาณนี้นะครับ โดยทั่วไปก็จะทำง่ายหน่อยนะครับ แต่ตัวเนี้ย ด้วยความที่ช่วงนี้แคบนะครับ บางทีเราต้องเซาะ ดอกออกเยอะหน่อยนะครับ การทำลูกไม้นะครับ มันจะไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เพราะว่า ลูกไม้แต่ละ ชิ้นนะครับ มันก็จะมีความมีลายที่แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราจับตาม ให้เรานำวิธีการทำนะครับ ไปใช้ แล้วเราเจอลูกไม้แบบไหนเราก็ทำตามลูกไม้ของเราเลยนะครับ นะครับ ผมจะไล่ดอกนี้นะครับ ให้เรียบนะครับ นะครับ ดูช่วงชายนะครับ ให้เรียบนะครับ ส่วนนี้เหลือนะครับ ผมจะเซาะออกเลยนะครับ การเซาะนะครับ ให้เราเซาะตามลูกไม้นะครับ ส่วนที่เป็นผ้าโป่งนะครับ แล้วก็ ตัดนะครับ ส่วนที่เป็นผ้าโปร่งเราก็ตัดตรงไปเลยนะครับ ให้เชื่อมกับลูกไม้ อีกดอกนะครับ ให้เราดูนะครับว่าเราจะใช้ดอกไหนนะครับ ถ้าเราใช้ดอกไหนน่ะ เราก็ตัดเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ต้องดูนะครับว่าลายลูกไม้เราเป็นยังไงนะครับ ให้เราเซาะตามดอกนะครับ เราก็เซาะจนมาถึงอ่าริม แพทเทิร์นเลยนะครับ เมื่อเราเซาะแล้วนะครับ เราก็จะ ฝั่งที่เราเซาะตามดอกเนี่ย เราจะเอาทับฝั่งที่ ไม่เสมอกันนะครับ นะครับ ช่วงที่เหลือนะครับ ถ้าเราเซาะเสร็จแล้วเราก็วางไป ก็วางให้เรียบเลยนะครับ ส่วนเกินที่เหลือเนี่ย เราก็ตัดออกได้เลยนะครับ เราก็เผื่อไว้เย็บสัก ประมาณจุดห้าก็พอนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถ้าเหลือไว้เยอะเนี่ย มันจะเห็น มันจะเห็นช่วงผ้าโป่งเยอะ มันจะไม่สวยนะครับ พยายามเจียนให้เล็กที่สุด แต่ก็อย่าให้เล็กเกินนะครับ ถ้าเล็กเกินแล้วเดี๋ยวเวลาเรากลึงเนี่ย มันจะหลุดนะครับ เราก็ซ้อออกได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เหลือไว้ประมาณสักครึ่งเซนก็พอนะครับ มันจะได้ไม่เห็นรอยลูกไม้ด้านในเยอะนะครับ แต่ลูกไม้ตรงนี้เวลาเรากลึงเสร็จแล้วเราทำเป็นตัวเนี่ยจะไม่รู้สึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กัดเข็มหมุดเชื่อมลูกไม้เลยนะครับ ชิ้นนี้ผมซ้อพอดีไว้นะครับ ผมจะมาทับฝั่งนี้นะครับ การเซาะลูกไม้จะไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ให้เราเซาะตามดอกไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือเราจับลูกไม้ให้เรียบนะครับ นะครับ จับให้เรียบพอดีกับแพทเทิร์นนะครับ เราจะไม่เหลือผ้าโป่งไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวเห็นรอยผ้าโป่งจะไม่ค่อยสวยนะครับ เมื่อเราวางแล้วเราต้องดูด้วยนะครับว่า ช่วงที่เราจะไปต่อกับปลายแขนเนี่ยต้องให้ลูกไม้ของเราเลยขึ้นมานะครับ นะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็จะเรียบแล้ว ช่วงนี้มันเหลือน้อยก็จะทำง่ายหน่อยนะครับ แต่ดอกเนี้ย มันเป็นเชิงไม่ปกตินะครับ ช่วงนี้มันจะแคบ ซึ่งลูกไม้โดยทั่วไปแหละเชิงมันจะอยู่ฟ้างประมาณนี้แหละ แต่ลูกไม้ตัวนี้มันทำเชิงฟ้างสลับกับเชิงแคบนะครับ ช่วงช่องไฟฟ้างแล้วก็ช่องไฟแคบนะครับ มันจะทำให้วางยากนิดนะครับ นะครับ เราก็จับ จับให้เรียบนะครับ ให้เราดูนะครับ เราจะถ้าเกิดฝั่งนี้เรียบฝั่งนี้เรียบมันเหลือตรงกลางนะครับ ให้เราดูว่าลูกไม้ช่อไหนมันสวยเราก็ใช้ช่อนั้นนะครับ เป็นตัวทับนะครับ แต่ส่วนมากก็จะลายเดียวกันนะครับ ก็จะใช้ฝั่งไหนทับก็ได้นะครับ จับฝั่งนี้เรียบแล้วนะครับ เราก็มาจับฝั่งนี้นะครับ เราก็จับให้เรียบเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือเราจะเซาะวางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเซาะ ฝั่งหนึ่งนะครับ เป็น เซาะตามลายลูกไม้นะครับ เหมือนกันนะครับ เราก็ซ้อจนสุด ไปถึง ระ ชายเลยนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ว่าเราจะซ้อช่วงไหนนะครับ เพราะลูกไม้ของแต่ละชิ้นนะครับ มันจะมีลายที่แตกต่างนะครับ เราดูว่าดอกไหนสวยเราก็ซ้อตามดอกเลยนะครับ เมื่อเราเซาะฝั่งลูกไม้ออกแล้วนะครับ แล้วก็ซ้อนกันเลยนะครับ เมื่อเราซ้อนกันแล้วนะครับ เราก็ตัดด้านในออกได้เลยนะครับ ให้เราดูจังหวะนะครับ ให้ระวังช่วงบนไว้นิดด้วยนะครับ เพราะบางทีช่วงบนเนี่ย มันจะหายไปนะครับ พยายามอย่าให้มันหายนะครับ ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต่อกับปลายแขนจะไม่สวยนะครับ เราก็ดูนะครับ ลูกไม้มันทับมาช่วงไหนนะครับ เราก็ตัดด้านในออกได้เลยนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ อย่าให้ ตัดเลย ลูกไม้ออกมาด้านนอกนะครับ เดี๋ยวมันจะปิดกันไม่ไม่มิดนะ มันจะไม่สวยนะครับ นะครับ เราก็ซอออกได้เลยนะครับ เราก็วางให้เรียบเหมือนเดิมเลยนะครับ ช่วงนี้มันเลยมา แล้วมันตกลงมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเซาะตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ดูตามลูกไม้ของเรานะครับ มันจะไม่มีลายตายตัวนะครับ ช่วงนี้ เซาะตามลูกไม้ได้เลยนะครับ เพราะลูกไม้แต่ละชิ้นมันก็จะมีความแตกต่างอยู่แล้ว เราก็มาให้ปิดให้มิดนะครับ ถ้าปิดไม่มิดเนี่ย มันก็ไม่ มันจะขาดไปนะครับ เราก็ดูนะครับ ลูกไม้เราเนี่ย ปิดมาแค่ไหนเราก็ตัดด้านในเลยนะครับ เผื่อด้านล่างไว้สักประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับ คือถ้ามากกว่าครึ่งเซนเนี่ย มันซ้อนกันมากมันก็จะไม่ค่อยสวย ตอนที่เราแปะนะครับ เราก็กัดแต่ชิ้นลูกไม้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องติด pattern นะครับ ถ้าติด pattern นะ มันจะทำให้เรากลึงยากนะครับ แต่ถ้าติด pattern แล้วก็ได้นะครับ เราค่อยแกะทีหลังได้นะครับ นะครับ พยายามให้ชิ้นลูกไม้ของที่เราเซาะนะครับ ปิดให้มิดนะครับ แต่ก็อย่าให้เหลือมากนะครับ ถ้าเหลือมากก็ ลูกไม้มันซ้อนกันมากก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ นะครับ ตรงนี้ของผมเป็นดอกแล้วมันเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ซอฟมันออกนิดนะครับ แต่จริงๆถ้าลูกไม้ปกตินะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นดอกเนี่ย เราก็ซอฝั่งเดียวก็ได้แล้วนะครับ พอดีชิ้นนี้มันเป็นดอก แล้วมันเหลือเยอะ ผมก็เลยซอทั้ง ทั้งดอกออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิด ช่วงนี้เราก็จะเรียบแล้ว ส่วนเกินนะครับ ที่มันมากกว่าครึ่งเซนเนี่ย เราสามารถเจียนออกได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกลึงแล้วผมจะไปเจียนทีหลังนะครับ ส่วนไหนที่หนามากๆก็เซาะได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปเซาะทีหลังนะครับ นะครับ จากที่มันเหลือนะครับ เราก็เซาะ วางให้ลูกไม้เราเรียบนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปจน สุดแพทเทิร์นเลยนะครับ เมื่อเมื่อเราวาง เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแต่งนิดนะครับ พอดีลูกไม้มันขาดนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลึงยึดติดกันเลยนะครับ ส่วนที่ผ้าโป่งที่มันต่อกันแล้วเห็นนะครับ ถ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงยาวๆนะครับ เราก็เซาะดอกเอ่อลูกไม้ มาปิดมันได้นะครับ งานลูกไม้นะครับ ตรงไหนที่มันไม่สวยนะครับ เราก็สามารถที่จะเซาะ ลูกไม้มาทับมาปิดได้นะครับ อย่างช่วงนี้นะครับ มันจะเหลือเยอะนะครับ ตอนเรากลึง เราก็สามารถที่มาปิด รอยตะเข็บนะครับ โดยใช้ลูกลูกไม้นะครับ มาปิด มันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นรอยผ้ามุ้งต่อกันนะครับ ตรงนี้เราต้องดูนะครับ เพราะลูกไม้ของแต่ละ แต่ละชิ้นนะมันไม่เหมือนกัน บางชิ้นอาจจะลายชนกันพอดีโดยไม่ไม่เห็นตรงนี้ผ้าโป่งเยอะหรือเห็นน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปิดนะครับ เพื่อที่จะไม่เห็นว่า ตอนที่เรากลึงอ่ะเดี๋ยวเรากลึงยึดเนี่ย ช่วงนี้มันจะเห็นว่า เป็นผ้าโป่งต่อกันมันจะไม่สวยนะครับ พยายามปิดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลึงยึดติดได้เลยนะครับ การกลึงนะครับ ให้เรากลึงตาม รอยตะเข็บที่เราปะลูกไม้ไว้นะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับที่เราปะไว้นะครับ เราก็กลึงพยายามกลึงซ่อนได้นะครับ จับซ้อนกันให้เรียบนะครับ ช่วงที่เป็นลูกไม้ผ้าโป่งนะครับ ซ้อนกันเนี่ย เราก็กลึงไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงผ้าโป่งยาวๆนะครับ ช่วงฟ่างๆมันจะเห็น เส้นได้แล้วก็ มันจะไม่สวยนะครับ เราก็ใช้ เซาะดอกลูกไม้เล็กๆนะครับ มาปิดนะครับ อย่างช่วงเนี้ย มันอาจจะ ยาวนิดนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ เราก็สามารถใช้ลูกไม้ปิดไปได้นะครับ แต่ถ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าจะให้สวยเราก็ปิดไว้นะครับ เราก็เซาะเลยนะครับ เราก็กลึงนะครับ ให้กลึงตามลายลูกไม้ที่เราเซาะไว้นะครับ กลึงช่วงริมนะครับ เข้ามาริมสักประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับ สองถึงสาม มิลนะครับ กลึงให้ติดนะครับ อย่ากลึงห่างมากนะครับ กลึงถี่นิดนึง จับให้เรียบนะครับ แล้วก็กลึง นะครับ ให้เข้ามาจากริมที่เราเซาะนะครับ สัก สามถึงสี่ มิลนะครับ ตอนเรากลึงเราก็ ไม่ให้ได้เราติดแพทเทิร์นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแกะทีหลังนะครับ กลึงแต่ชิ้นลูกไม้ให้ติดกันนะครับ เราจะพยายามไม่ให้ลูกไม้เราเลยด้านล่างนะครับ อย่าให้มันใหญ่มากนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณสักครึ่งเซนก็พอนะครับ ใหญ่มากจะไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็กลึงยึดไว้ได้เลยนะครับ เราก็กลึงโดยรอบเลยนะครับ ส่วนที่เรากลึงแล้วนะครับ เราก็ดึงเข็มหมุดออกได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงไปกลึงซ้ำนะครับ ครับเมื่อเรากลึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปรีดนิดนะครับ เพื่อที่จะได้ ลูกไม้เราจะเรียบขึ้นมานิดนะครับ อย่าลืมนะครับเนา ช่วงที่เราต่อวงแขนไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เราก็เจียนออกได้เลยนะครับ เผื่อไว้ประมาณสักเซนครึ่งนะครับ ช่วงนี้เราจะไปต่ออกับตัวแขนนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เราก็ไปรีดนิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกับวงแขนนะครับ การต่อกับวงแขนนะครับ ตัวแขน เมื่อต่อตัวแขนแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การต่อกับตัวแขนของผมนะครับ ตัวแขนของผมนะครับ ผมจะตัดนะครับลูกไม้ให้เลยตะเข็บลงมานิดนะครับ แล้วก็เซาะตามดอกเพื่อที่เวลาเราต่อตะเข็บแล้วเนี่ย ลูกไม้มันจะมาปิดตะเข็บ เราจะไม่เห็นรอยตะเข็บช่วงนี้นะครับ นะครับ เมื่อเราต่อแล้วเนี่ย รอยต่อเราอยู่ด้านในนะครับ ลูกไม้ที่เราตัด เลยจากช่วงตัวแขนลงมาเนี่ย มันจะลงมาปิดตะเข็บ มันจะทำให้เราไม่เห็นตะเข็บ แขนเสื้อเราก็จะ ดูสวยเนียนขึ้นนะครับ นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมลองอผ้าแก้วด้วยนะครับ เราจะไม่ลองก็ได้นะครับ หรือลองก็ได้แล้วแต่นะครับ ตัวนี้พอดีผมดูแล้วว่าลองผ้าแก้วมันจะสวยกว่าผมก็เลยลองผ้าแก้วนะครับ นะครับ การ ทำระบาย ปลายแขนย้วยวงกลม ด้วยด้วยเชิงลูกไม้นะครับ ของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ ครับสำหรับการนำเชิงลูกไม้มาทำระบายแบบย้วยวงกลมหรือครึ่งวงกลมนะครับ ของเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆรับชมแล้วชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆเราได้รับชมและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ